ช่วยบอกได้ไหมมันเป็นเรื่องจริงหรือแค่ฝันไป
ก็ไม่เคยคิดตั้งแต่ตอนแรกเจอ ว่าเธอคนนี้ที่ทำให้เราพบเจอ คำคำนั้นที่ใจใฝ่ฝันเฝ้าคอยตามหาและรอมานาน
แต่พอไม่คิดว่าจะเจอกลับเจอ ก็เธอคนนี้ที่ทำให้เราต้องหา ก็สิ่งเหล่านั้นไม่เคยจะคิดก็เกิดขึ้นมาเหมือนฉันอยู่ ในภวังค์แห่งความฝัน
กลัวเมื่อฉันตื่นเธอจะหายจากไปในตอนนี้
มันเรื่องจริงใช่ไหม หรือฉันแค่ฝันไปวันไหนตอนนี้มีเธออยู่ข้างกาย เธอมีจริงใช่ไหม หรือเป็นแค่ฝันไปเธอใช่ไหมที่อยู่ข้างใน เธอใช่ไหมที่ยอมเปิดใจให้ฉันรักหรือเป็นแค่ฝันไป
เหมือนฉัน อยู่ ในภวังค์แห่งความฝัน
กลัวเมื่อฉันตื่น เธอจะหายจากไปในตอนนี้
มันเรื่องจริงใช่ไหม
หรือฉันแค่ฝันไปวันไหนตอนนี้มีเธออยู่ข้างกาย เธอมีจริงใช่ไหม หรือเป็นแค่ฝันไปเธอใช่ไหมที่อยู่ข้างใน เธอใช่ไหมที่ยอมเปิดใจให้ฉันรัก
กินอะไรกันดีอ่ะ มึงดูเมนู แตงกินอะไร
แตงกินอะไร
แตง กลับไปหาพี่เป้เหอะ จริงเชื่อกู
มันเเรื่องจริงใช่ไหม หรือฉันแค่ฝันไปว่าในตอนนี้มีเธออยู่ข้างกาย เธอมีจริงใช่ไหม หรือเป็นแค่ฝันไป เธอใช่ไหมที่อยู่ข้างใน เธอใช่ไหมที่ยอมเปิดใจให้ฉันรัก เธอมีจริงใช่ไหม จะเอาใจฉันไปอยู่ข้างเธอ จริงไหมที่เธอเอ่ยที่ให้ฉันได้อยู่ข้างใน ใจดวงนั้นของเธอมันมีฉันอยู่ข้างในหรือเปล่า
ช่วยบอกได้ไหมมันเป็นเรื่องจริงหรือแค่ฝันไป
สี่สามสองเศร้า
ไปไปยิงประตูทำประตูใช้ด้วยกัน ไม่ว่า เป้อย่าคิดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
พบเจอ
ว่าทำไมฟังดูมันเหมือนขยะ ร้องเต็มเสียงร้องไงอะ
โอเคครับพี่ พร้อมครับห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่เป้นะครับอยู่ข้างหลังกล้องนะครับบอกมาว่าคุณแตงแล้วก็คุณ เอ้ยไม่ใช่
ครับพี่พร้อมครับห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณเขียวข้างหลังกล้องนะครับ แล้วก็ คุณเขียวบอกมาว่ามีเพื่อนคุณเขียวชื่อว่าคุณแตงกับคุณเป้กำลังจะแต่งงานแล้วยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับมีความสุขมากๆขอให้รักกันแบบนี้ตลอดไปเลยขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับยินดีด้วยจริงๆครับ